ฝันเห็นพระอาทิตย์ พระจันทร์ทรงกลดรัศมี เปล่งประกายสวยงามทายว่าสตรีมีครรภ์จะได้บุตรชาย เป็นศรีสง่ากับครอบครัว หรือมีโชคลาภอุดมสมบูรณ์ ฝันดีจริงๆเลยนะคะ เลขเสี่ยงโชค 09 08 109 189 898 ค่ะ แอดมินรบกวนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าตื่นเช้ามาถ้าฝันเนี่ยจะได้หาคลิปของแอดมินเจอง่ายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ